สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ บำรุงตับ ปรับสมดุล สนใจโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หก เก้า ห้า หก ห้า แปด ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ศูนย์
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกคุณผู้ชมนะเห็นอยู่ตรงหน้านะฮะต้องทาน
อืม
ใครที่ดริ้งบ่อยๆสูบบุหรี่บ่อยๆนะฮะแล้วก็ทานอาหารที่มันไม่ค่อยจะดีต่อสุขภาพบ่อยๆ
เออ ค่ะ
ให้นึกถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เลยนะฮะนั่นก็คือ บี เอ็ม จี นะฮะ
อืม
เสริมสุขภาพนะบำรุงตับปรับสมดุลคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เขาเรียกฟื้นฟูเซลล์ด้วยเช่นเดียวกันนะต่อต้านอนุมูลอิสระนะฮะลดอาการปวดอักเสบของร่างกายเพราะสารสกัดต่างๆเนี่ยทำมาจากธรรมชาติหมดเลยแต่เป็นสารสกัดพรีเมียมนะฮะ
อืม
ถั่งเช่าเห็ดหลินจือโสมเกาหลีเบต้าคูแคนกระชายดำนะฮะนึกคำนี้ไว้เลยนะฮะ บี เอ็ม จี ค่ะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ใช่แล้วค่ะ สุดพิเศษจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับไปเลยนะคะ บี เอ็ม จี ซื้อหนึ่งกระปุก แถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุก และเท่านั้นยังไม่พอค่ะ แถมให้อีกกับกาแฟ บี เอ็ม จี อีกหนึ่งกล่องไปเลย ในราคาเพียงแค่ สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นสนใจโทรนะคะ
อืม
ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หก เก้า ห้า หก ห้า แปด หรือ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ค่ะ
อ่ะนะฮะจำไว้นะคุณผู้ชมนะบำรุงตับปรับสมดุลนะฮะแล้วเบาหวานความดันก็ทานได้นะ บี เอ็ม จี นะฮะ
ค่ะ
ฟ้าใสแจ้งด่วนนะฮะสัญญาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาถึงสามรอบนะฮะเป็นเหตุที่ไม่ไม่ได้เซ็นกับทาง ที พี เอ็น และพี่ปุ้ยพี่ณนะฮะแต่ขอขอบคุณกับตำแหน่ง
ค่ะ
Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า ครับ
ตอนแรกหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเซ็นหรือว่าไม่เซ็นล่าสุดก็คือไม่เซ็นนะคะ
ไม่เซ็นเขาไม่ได้เซ็นตั้งนานแล้ว
หลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไรทำไมถึงไม่เซ็นเหมือนกับนางงามคนอื่นๆ ล่าสุดเนี่ยฟ้าใสเขาออกมาชี้แจงนะคะว่าเขาเนี่ยได้เซ็นสัญญาครั้งแรกกับทางบริษัท ที พี เอ็น สองพันสิบแปด จำกัด หนึ่ง ฉบับนะคะ ตอนที่ร่วมประกวดเลย จากนั้นทางกองก็มีการมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับฟ้าใสได้เซ็นที่แอตแลนตาก่อนที่จะเข้าไปเก็บตัว Miss Universe นะคะ ซึ่งสัญญาฉบับใหม่เนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาสัญญา ซึ่งไม่ตรงกับฉบับแรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เพิ่มจำนวนปีในการผูกพันสัญญาที่มากขึ้น เพิ่มจำนวนการหักเปอร์เซ็นต์ให้กับทางกองนะคะ แล้วก็ยังมีสาระสำคัญอื่นๆอีกมากมายที่ไม่สามารถตกลงกันได้ ทีนี้เนี่ยทางด้านของคุณแม่แล้วก็ฟ้าใสก็เลยขอเปลี่ยนเนื้อหาสัญญาบางอย่างนะคะ แล้วก็เงื่อนไขบางอย่างให้มันถูกต้องตามเจตนารมณ์ของสัญญาฉบับแรก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่กลับจากการประกวด Miss Universe ทางกองประกวดก็มีการเรียกฟ้าใสเข้าไปเซ็นสัญญาฉบับใหม่อีกรอบหนึ่งอีกฉบับหนึ่งนะคะ ซึ่งฉบับนี้เนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ไม่เหมือนกับฉบับแรกเลย แล้วก็ไม่เหมือนกับฉบับที่แอตแลนตาด้วยพอทักท้วงไปนะคะในเงื่อนไขบางข้อทางกองประกวดก็เลยขอจบสัญญากับฟ้าใส
อืม
ซึ่งข้อตกลงก็ไม่ได้เป็นที่เปิดเผยค่ะ
อ่านะฮะเอาก็มิสซูปรา มิสซูปราเขาก็ไม่ได้ใส่นี่
อ๋อเออเขาก็ไม่มีมง
แอนโทเนียก็ไม่ได้ใส่มงนี่
อ๋อ
มีใครบ้างมีแอนโทเนียมีบริน
บิมีบิน
แล้วก็มีไอ้นี่ใช่ไหมอะที่ได้รองมิสเวิร์ใช่ไหม
อ๋อค่ะแม่
ชื่ออะไรนิโคลีน
อืม
นะฮะแล้วก็มิสแกรนด์อินเตอร์เวเนนะฮะแล้วก็ฟ้าใสแหมไม่ได้ใส่มงทั้งสองคนแต่มันก็แปลกอะนะแต่เขาก็อยากจะใส่แต่ทีนี้น้องไม่ได้เซ็นมันก็ไม่ได้จริงๆอะ
อ๋อ ค่ะ อืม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 
สายสะพายมันก็ไม่ได้นะลูกพี่แต่บอกเลยอ๋อไม่มีสายสะพาย
อ๋อไม่มีสายด้วย
ไม่มีสายเพราะไม่ได้เซ็นไง
ค่ะค่ะ
คือนางงามเนี่ยเวลาเขาได้ตำแหน่งเนี่ยอย่างที่พี่เต๋าบอกไปเมื่อวานนะฮะ ถ่ายรูปกับสื่อมวลชนสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยเสร็จปั๊บเนี่ยประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยเขาเรียกเซ็นสัญญาหมด
ค่ะแม่
เขาเรียกอย่างมิสแกรนด์อย่างเงี้ย
อืมอืม
สวมมงกุฎประมาณหลังหลังแล้วเขาประกวดเสมือนจริงกันนะฮะ
ค่ะ
เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยเรียกขึ้นข้างบนเลยเซ็นสัญญาหมด อืมไม่เซ็นก็ไม่ได้ตังค์
อ๋อ แม่ถามนิดนึงถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สายสะพายแบบเนี้ย <laughs> เอาไปทำเองได้ไหมอะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อเหรอ
เราไปทำเราเราไปทำเองเล่นกับกระเทยลูกสาวอย่างเงี้ยได้
อ๋อได้
ได้ไปเดินตามงานตามหาหาได้แต่ถ้าจะไปทำเองเพื่อจะไปขึ้นเวทีอ่ะไม่ได
<laughs> อ๋อ ไม่ได้เนาะผิดเนาะ
้ มันไม่รู้ว่าผิดไม่ผิดอ่ะแต่เขาก็เป็นตำแหน่งนี้จริงๆแต่จริงๆแล้วทาง
อืม
ทางกองเนี่ยเขามีอยู่แล้วไงสายสะพายกองกับสายสะพายทำเองมันก็จะแตกต่างกันเพราะของปลอมมันจะมาตรฐานกว่าไงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลัวค่ะกระเทยทำไม่ได้แพ้เลยค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ ทำไมแม่เออจริงเก่งนะ
กระเทยลูกสาวเนี่ยพี่วันนั้นนั่งดูน้องมันขายมงกุฎนะมีมงกุฎมิสยูนิเวิร์สยุคแปดสิบนะเก้าสิบ แปดสิบ ขายมงละ สามพันห้าร้อย
อ่า
เหมือนของจริงเด้
เอ้ยเขาก็เก่งเนาะ
ทรงเดียวกันเด้
อืมอืมอืม
แต่ว่าไอของจริงมันเป็นชวาลอฟกี้แต่อันเนี้ยมันเป็นอาจจะเป็นคริสตัลที่อาจจะเป็นชวาจีนชวาเกาหลีอะไรเงี้ยขาย
อ๋อ อืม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 
สามพันห้าร้อย
แต่มันก็เป๊ะอยู่เนาะ
เหมือนเป๊ะ
อุ้ยดีอะเก
แล้วก็มีมงกุฎมิสเวิร์ด้วย
๋ ค่ะ
สามพันห้าร้อย เช่นเดียวกันเหมือนเป๊ะ
เลิ
มีหมดเดี๋ยวนี้
ศ เออ ทำได้หมดเลย
มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่เราทำได้ในเรื่องของการก๊อปปี้
คือแม่จะบอกว่าเราสู้จีนได้แล้ว
โอ้ยเรามาก่อน
จริงเหรอ
คนไทยมาก่อน
อ๋อ
คนไทยงานฝีมือ
ค่ะ
ของจีนเขาก็สวยแต่งานเขาจะหยาบแต่คนไทยงานเนี่ยแยกไม่ออกว่าอะไรของจริงหรือของปลอม
อืม อ๋อ อ่ะก็ต้องนับถือใจว่าเก่ง
อ่ะ เก่งกว่า
เก่งอืม
เพราะจีนเขาทำล็อตใหญ่ไงเขาก็ไม่มีเวลามาประดิษฐ์ประดอยเหมือนคนไทยไงคนไทยทำไม่กี่อันไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเป๊ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่ายอมเลยอันนี้
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็มาจากจีนนะ
ค่ะแม่
ตอนหลังคนไทยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะทำแล้วเพราะมันเหนื่อยเขาก็เลยไปเหมามาจากจีนเหมือนชุดวิวาอย่างเงี้ย
อืมอืม อ๋อ ค่ะค่ะ
ชุดวิวาราคา สองพัน
เหรอ
อืม
ถูกมากเลยอ่ะ
สามพัน อลังการหน่อยก็ สามพันห้าร้อยซื้อเลยซื้อขาดเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ถูกมากเลยนะแม่
เพราะว่ามาจากจีนโรงงานจีนผลิตเลยเขาผลิตผลิตเป็นร้อยๆเป็นหมื่นๆชุดเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อถ้าไม่ worry detail ก็โอเค
อ๋อแต่ว่าเนื้อดูไกลๆอ่ะสวย
ใช่ไหม แต่ถ้าดูใกล้ๆนี่คือ
มันก็จะเป็นผ้าอีกเกรดหนึ่งอื
อืมค่ะเอาไปใส่เล่นๆเนาะ
มนั่นแหละ เพราะว่ามีแม่คนหนึ่งที่แบบรู้จักเขาเปิดร้านชุดวิวาไง
ค่ะแม่
เราบอกว่าเท่าไหร่อ่ะแม่เอ้ยอันนี้พันห้านี่ส่งแม่ทำไมมันถูกจังวะชุดวิวา
อ๋อถูกจริง
จีนลูกเต๋าจีนแล้วมาจากจีนไปไปที่จีนมาจิ้ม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 เลยแล้วซื้อล็อตเยอะก็ถูก
อ๋อ อื มเออดีเนาะถูก
อืม แต่ว่ามองไกลๆนะถ้ามองใกล้ๆก็รู้ว่าอ๋อ
ค่ะ
ผ้าอีกเกรดหนึ่งแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรหรอกใส่ครั้งเดียวในชีวิตนะฮะไม่เหมือนกระเทยบางคน
อ่า ค่ะใช่ เนอะ เขาทำไมแม่
อยากจะใส่ใจจะขาดชุดวิวา
ใส่ได้มะ
เขาฉลาดคนนี้เขาประดิษฐ์ประดอยเก่ง
อ๋อเขาทำเองได้เหรอคะ
เอาผ้าดิบมาตัด
ค่ะผ้าดิบผ้าแถวๆเนี้ยเหรอแม่ในสตูเหรอขาวๆเลยนะ
ผ้าดิบ ไม่รู้จักผ้าดิบเหรอ
ทำไมอะแม่
เวลาใครตายข้างถนนเขาจะเอาผ้าดิบคลุม
อุ๊ย หนูก็นึกว่าผ้าดิบที่เขาเอาเออเอาไปทำซับอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผ้าดิบหมายถึงว่าคนรถชนตายคนคอขาดแขนขาดนอนอยู่ข้างถนนเขาจะเอาผ้าดิบคลุมก่อนแล้วคลุม
อุ๊ยแรงอ่ะ น่ากลัวแม่น้ำเลือดน้ำหนองเงี้ย
ฉันเคยเจอนะ
อ๋อ
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นออกไปกิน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 ข้าวตอนประมาณเที่ยงคืนนะคะเพราะว่าเราเพิ่งตัดงานเสร็จนะฮะเรื่องนี้นานแล้ว
อ๋อแม่ ค่ะ
มีคุณยายคนหนึ่งก็เข็นมอเตอร์เข็นจักรยานเข้าซอยผ่านผ่านจะผ่านไปอีกตลาดนะฮะ
อ่า ค่ะ
สมัยก่อนรถเมล์เนี่ยมันจะเลี้ยวเข้าซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
อ่า
เราไม่เห็นกัน
ค่ะ
เหยียบคุณยายดังกรอกกรอกเลยอะ
อุ้ย อุ้ยตายแล้ว
แล้วคุณยายก็เสียข้างในใช่ไหมใต้รถเมล์รถเมล์เขาก็จอดขวางซอยเลยอะ
อ๋อย อ๋ออ๋อ
แล้ววันนั้นไปกับลูกสาวอย่าไปเอ่ยชื่อมัน
ค่ะ ใคร
ชื่ออีวัด
ค่ะพี่วัด
น่าน่าระดับแล้วน่ากลัวมาก
อืม
หน้าอย่างเงี้ย
อุ้ยแม่
แล้วตัวเตี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออแล้วตัวเตี้ยอ้วนบักเลยอะ
ไปกับแม่
ไปกับแม่ลูกสาวแม่
อืม ค่ะ
บอกวัด เรานักข่าวเนาะ
อืม
ไหนเอาเอามือถือแม่ถ่ายถ่ายคลิปคุณยายข้างในหน่อยซิว่าคุณยายเป็นยังไงบ้าง
ออกไปทำข่าว
ไม่ใช่เราเห็นแล้วก็เผื่อได้ภาพข่าวไปลงหนังสือไง
อ๋อเห็น อ๋อ
แม่หนูกลัว มึงกับคุณยายมึงกับน่ากลัวคุณยาย
แต่แม่เห็นภาพเลย
ไม่เห็นเขาอยู่ใต้รถเมล์
อ๋อ อ๋อ
บอกอีวัดมึงก้มลงหน่อยเพราะมันเตี้ยไง
อืมอืมอม
อีวัดมึงก้มลงหน่อยแล้วถ่ายมาเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปลงในในเพจข่าว
อ๋อ
เออส่งข่าวว่ามีการเหยียบกันเสียชีวิตอีไม่ใช่ฉันฉันก้มไม่ได้ไง
แม่ไม่ถ่ายเองอะ อ๋อ
อีวัดมันเตี้ยไงอ
อ๋ออ๋อเอุ้อ
ยแม่หนูกลัวมึงไม่ต้องกลัวมึงน่ากลัวกับยายเขาอีก
แรงอะแม่ <laughs> ไปด้วยกันไม่ต้องกลัว
ไม่ มึงกับหน้าตาน่ากลัวกับยายเขาอีกนะฮะ ก้ามากันต่อเลยนะฮะมาที่คนนี้เลยแล้วกันยังไม่จบไม่สิ้นนะฮะยังเป็นประเด็นอีกหลายวันแล้วนะฮะพี่ณวัฒน์นะฮะมองปุ๋ยพรทิพย์หลงประเด็นนะปมโพสต์เตือนสติคนไทยฮะ
ค่ะ ก็หลังจากที่พี่ปุ๋ยพรทิพย์เองออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองนะคะ ก็ทางด้านของพี่ณวัฒน์ก็มีการตอบโต้ไปเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของไม่มีทุ่งลาเวนเดอร์ในไทยอะไรทำนองนี้นะคะล่าสุดทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเนี่ยเขาก็เลยไปพูดคุยกับทางพี่ณวัฒน์ซะหน่อย
ฮะ
สอบถามถึงที่มาที่ไปของโพสต์นี้นะคะ พี่ณวัฒน์เขาก็ยืนยันว่าส่วนตัวแล้วไม่ได้มีปัญหานะกับทางคุณปุ๋ย แล้วก็เคารพในความคิดเห็นของคุณปุ๋ยเหมือนกัน แต่ว่าการแสดงความคิดเห็นนี้เนี่ยมันมาจากทางที่คุณปุ๋ยเองเขามีการฝากไปถามถึงประชาชนคนไทย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพี่ณวัฒน์เขาก็ถือว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนกัน ก็เลยฝากถามถึงประชาชนคนไทยนะคะ
ฮะ
แล้วก็คุณณวัฒน์เนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เสียภาษีเหมือนกัน ส่วนความคิดเห็นใน Facebook เนี่ยก็อยากที่จะสะท้อนให้กับทางคุณปุ๋ย ได้รับทราบว่าในบริบทประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยณตอนนี้ต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่ในส่วนที่คุณปุ๋ยพูดนั้นอยู่ในคนละบริบทกับคนไทยที่เจอ เพราะว่าเขาเองเนี่ยอยู่ในประเทศที่มีสิทธิมนุษยชนเต็มที่ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในไทยตอนนี้เนี่ยคือประชาชนลำบาก ทุกวันนี้มีแต่ข่าวฆ่า ปล้น แย่งสมบัติ ตลอดไปจนถึงเรื่องราวของเศรษฐกิจที่มันพังลงพังลงทุกวัน ขณะที่รัฐบาลเองก็ไม่ได้เข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ส่วนตัวเลยอยากที่จะเป็นเสียงสะท้อนให้กับคุณปุ๋ยได้รับทราบ และอยากให้คุณปุ๋ยได้ลองมาอยู่ในประเทศไทย แบบยาวๆ จะได้รับทราบบริบทของคนไทยณตอนนี้ นอกจากนี้เนี่ยทางด้านพี่ณวัฒน์ยังบอกอีกนะคะว่าการออกมาเคลื่อนไหวของประชาชน ไม่ได้ออกมาดิ้นรน เพราะว่าอยากดิ้นรน แต่ว่าดิ้นรนเพราะมันไม่มีทางเลือก คนสบายกับคนลำบากมันต่างกัน อีกทั้งกฎหมายในประเทศก็ไม่สามารถบังคับเหมือนกันได้ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณปุ๋ยเข้าใจในมุมมองนี้นะ เพราะถ้าเข้าใจเชื่อว่าคุณปุ๋ยเองอาจจะเปลี่ยนทัศนคติตรงนี้ได้
อืมนะฮะนี่ก็เป็นมุมมองของพี่ณวัฒน์คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนมาดูแลสุขภาพดีกว่านะด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี นะฮะบำรุงตับปรับสมดุลนะฮะเบาหวานความดันทานได้ต่อต้านอนุมูลอิสระคุณผู้ชมนะมีถั่งเช่าเห็ดหลินจือโสมเกาหลีเบต้ากูแคนและก็กระชายดำวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าคุณรับไปเลย บี เอ็ม จี ซื้อหนึ่งกระปุก แถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุก และยังแถมกาแฟ บี เอ็ม จี ให้อีกหนึ่งกล่องไปเลยค่ะ ในราคาเพียงแค่ สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามานะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หก เก้า ห้า หก ห้า แปด หรือ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ บีน้ำทิพย์อยู่ๆก็ unfollow นะฮะน้องฟิล์มธนภัทรแล้วก็มีคำพูดที่มันแสบมากเลยอ่ะมันคงจะไม่ได้หมายถึงใครนอกจากฟิล์มอย่างแน่นอนนะแต่คงไม่ใช่ฟิล์มรัตภูมินะฮะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะแม่ไม่เกี่ยว
คงเป็นฟิล์มเดียวเท่านั้นนะ
ค่ะ
จะเป็นยังไงติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ